เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูสกรตำบลรอบการประเมินครั้งที่ 2 วันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ครูกลุ่มโซนร่วมใจประกอบด้วยนายดำรงจันทสิงห์ครูสกรตำบลโนนเพชร นางสาวฉัตรดาว ยุติวงศ์ครูสกรตำบลหันห้วยทรายนาย nipon bundasusk ครูสกรตำบลวังไม้แดง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล การเรียนรู้ตลอดชีวิต ครูกลุ่มโซนร่วมใจดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนและนักศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สร้างนิสัยรักการอ่านให้ยั่งยืนการส่งเสริมการอ่านเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์และสมาธิให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้ ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจร ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชนเข้มแข็ง สกรระดับอำเภอประทาย ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และชุมชนได้จริง ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียน นักศึกษาสกร ระดับอำเภอประทาย ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ พัฒนาความสามารถของผู้เรียน ให้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา มุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร รวมถึงกระบวนการเรียนการสอน ให้ทันสมัย และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน ดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล นักศึกษาสกร ระดับอำเภอประทาย เพื่อส่งเสริมการใช้เครื่องมือดิจิทัล ให้ผู้เรียนสามารถใช้เครื่องมือและแพลตฟอร์มดิจิทัล ในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูและนักศึกษา พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนใหม่ๆ ที่ทันสมัยและน่าสนใจ เช่น การใช้สื่อมัลติมีเดีย การเรียนรู้แบบออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง ครูกลุ่มโซนร่วมใจ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ พัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ การแก้ปัญหา และการเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการทดลอง โครงการ หรือกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้ง
การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ได้จัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้
สกรตำบลวังไม้แดง ดำเนินการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าลายช่อดอกเค็ง อาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทอผ้า และหลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร
อาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำขนมไทย สกรระดับตำบลโนนเพชร
อาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำสลัดโรล สกรระดับตำบลหันห้วยทราย
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการโครงการติวเข้ม NNET เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักศึกษาสกร ระดับอำเภอประทาย ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มคะแนนเฉลี่ยของนักศึกษาในการสอบ NNET งานทดสอบทางการศึกษานอกระบบระดับชาติ
ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมือง ตามรอยยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัตินักศึกษาสกร ระดับอำเภอประทาย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในหน้าที่พลเมือง ให้ผู้เรียนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนในฐานะพลเมืองที่ดี รวมถึงหลักการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การเรียนรู้ตามคุณวุฒิ การจัดการศึกษาที่กำหนดมาตรฐานผลการเรียนรู้ Learning Outcomes ที่ผู้เรียนควรมีในแต่ละระดับคุณวุฒิ โดยมุ่งเน้นให้ผู้จบออกมามีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและสากล ซึ่งครอบคลุมทั้งความรู้ ทักษะ และความสามารถในการประยุกต์ใช้ ผ่านกรอบมาตรฐานคุณวุฒิแห่งชาติ TQF ที่ใช้ในการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์
งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรม โครงการเดินวิ่ง To be number one ด้านยาเสพติด ประจำปี 2568
ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการอำเภอประทาย ทุกภาคส่วน
ร่วมทำโรงทาน น้อมถวายมุติตาสักการะอายุวัฒนมงคล 68 ปี หลวงพ่อสามดง จันโทโชโต ณ วัดอรัญพรหมาราม อำเภอประทาย
ครูกลุ่มโซนร่วมใจประกอบด้วย สกรระดับตำบลโนนเพชร สกรระดับตำบลหัน ห้วยทราย และสกรระดับตำบลวังไม้แดง ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมิน